ข้อแรกนะคะว่าเราต้องใช้ความรู้เรื่องอะไร
เรื่องพืชดอก
เรื่องอะไรเรื่องส่วนประกอบของดอก หมายเลขหนึ่งคือกลีบดอก หมายเลขสองคือตรงนี้นะคะ ลูก หมายเลขสองคือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
มันคือ
เราเรียกว่ารังไข่จำไว้เลยนะ
ที่
แต่ถ้าอยู่ในรังไข่อีกทีนึง เราจะเรียกหมายเลขสี่ว่าโอวุลนะคะ อ่า เพราะว่านะคะ ไข่มันจะอยู่ข้างในอีกทีนึงนะคะ หมายเลขสามการเกสรตัวเมีย นี่คือเกสรตัวผู้อ่า
มันบอกไม่เจอ
เขาถามว่าหลังเกิดการปฏิสนธิแล้ว ข้อใดเดินสรุปได้ถูกต้องเอามาดูก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงเมื่อดอกไม้ได้รับการผสมมาดูนะคะ รังไข่จะเจริญไปเป็นผล โอวุลไปเป็นเมล็ดนะคะ ไข่กลายไปเป็นต้นอ่อน กลีบเลี้ยงกลีบดอก ถ้าผสมแล้วมันจะเหี่ยวร่วง polar nuclei ก็คือภายในโอวุลนะคะลูก ภายในโอวุลเนี่ยมันจะมีไข่อยู่ มันจะมีไข่แล้วก็จะมี polar nuclei อยู่ อันนี้คือรังไข่ในโอวุลมันจะมีไข่ แล้วก็จะมี polar nuclei ก็คือตรงนี้นะคะ อ่า polar nuclei จะเจริญไปเป็นอาหารเลี้ยงต้นอ่อน ถามว่าต้องจำไหม แล้วก็จริงๆอ่ะสี่ข้อเนี้มันสลับกันนะแต่ละปี มีประมาณข้อหนึ่ง ถ้ารู้แบบนี้แล้วไปดู choice ข้อที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งคือเมื่อกี้นี้คือกลีบดอก กลีบดอกเจริญไปเป็นเปลือกอ๋ออ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะหมายเลขสองก็คือรังไข่รังไข่ไปเป็นผลใช่ไหมรังไข่ไปเป็นผลจ้าผลเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกค่ะ หมายเลขสามเจริญไปเป็นเปลือกหุ้มเมล็ด หมายเลขสามมันคืออะไรก้านก้านจะไปเป็นเปลือกไหมไม่ใช่เลขสี่คือโอวุลโอวุลไปเป็นเมล็ดถูกไหม
อะไร
ข้อนี้ก็ถูกดังนั้นมันมีข้อถูกกี่ข้อ
สอง
สองข้อ อันนี้คือข้อใกล้เคียงในเรื่องเดิมเลยนะ
เอี่ยง
จากภาพส่วนประกอบดอกไม้ชิ้นหนึ่งสามารถพบเซลล์สืบพันธุ์ของพืชได้ที่โครงสร้างใด ตรงไหนของพืชที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ เกสรเพศผู้กับรังไข่ใช่ไหมคะ ถ้าเกสรเพศผู้คืออับเรนู อับเรนูคือ D มันมี D กับ C เดี๋ยวเดี๋ยวดู D กับ C นะคะอ่ะถ้าสมมุติว่า
เออก็
เราก็ D กับ อันนี้ตัดทิ้งจะได้ไม่ต้องปวดหัวกับมัน แล้วก็ D กับ F
ปี
ระหว่าง F กับ C มาดูก่อน ตรงนี้นะคะ
มันก็แอป
ไข่มันจะอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเป็น F ออกข้อสี่นะคะ C เนี่ย C คือทั้งหมดนี้ C คือรังไข่